สวัสดีครับ ผมปรัชญาจาก PayPoint Service นะครับ หลังจากพี่ๆสมัครเข้ามาแล้วนะครับ เราจะมีลิงก์การใช้งานโปรแกรมพร้อมคู่มือทั้งระบบให้พี่ๆดูนะครับ ส่วนแรกนะครับก็จะมีเอกสารสำคัญนะครับ ตรงนี้อยากให้กดเข้าไปดูครับ พอกดเข้าไปดูนะครับ จะเป็นไฟล์ของ Google Drive นะครับ ตรงนี้ก็จะมีคู่มือต่างๆ คู่มือการใช้งานโปรแกรม คู่มือการใช้งานแฟลชนะครับ อันสุดท้ายนี่นะครับ ที่เขียนว่า Flash Express อยากให้ลองกดเข้าไปดูครับ ผมกดเข้าไปดูนิดนึงนะครับ ก็จะมีเอกสารสำคัญจากแฟลชนะครับ เขียนว่าคู่มือแนะนำการส่งพัสดุกับบริษัทแฟลชครับ ในนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยสิ่งของห้ามส่ง สิ่งของที่แฟลชไม่รับประกันนะครับ ก็ลองเปิดดูนะครับ มีมีเงื่อนไขเยอะแยะมากมายเลยนะครับ นี่นะครับ ต่อมานะครับเป็นช่องทางการติดต่อนะครับออฟฟิศผมนะครับเปิด แปดโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่มนะครับ แต่ให้ทางเรารีโมทผ่านหน้าจอไปให้ เราขอเป็น เก้าโมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่งนะครับ ตรงนี้ก็ฝากเบอร์ไว้ด้วยนะครับ มีข้อสงสัยก็โทรมาได้ตลอดเวลานะครับ หรือจะแอดไลน์ Official นะครับ หรือจะ inbox Facebook inbox Page มาได้เลยนะครับ เรามีเจ้าหน้าที่ ตอบคำถามให้ตลอดเวลานะครับ เลื่อนมาด้านล่างนิดนึงนะครับ ตรงนี้จะเป็นการเช็คสถานะของขนส่งนะครับ เราพยายามรวบรวมไว้ให้นะครับ ว่ามีขนส่งอะไรที่เราดีลไว้ให้บ้างนะครับ เวลาคลิกเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะมีลิงก์ไปสู่เว็บไซต์ของเขาได้เลยนะครับ จะได้ไม่ต้องไปหาครับ ต่อมานะครับก็มีการต่ออุปกรณ์ ดูเพิ่มเติมนะครับ ผมจะพยายามรวบรวมคลิปของการใช้งานของอุปกรณ์ พร้อม driver ให้ดาวน์โหลดให้พี่ๆไปใช้นะครับ จะมีคลิปการต่ออุปกรณ์นะครับ การโหลด driver มีให้ครบเลยนะครับ มีจนกระทั่งการใส่กระดาษมีให้ครบเลยครับ นี่นะครับ เลื่อนต่อมาด้านล่างนิดนึงนะครับ ตรงนี้เป็น คิว อาร์ Code ของกลุ่มเรานะครับ พี่ๆก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ หลังจากสแกนเข้ามาแล้วนะครับ ระบบก็จะถามชื่อ ชื่อจริงเราให้เราใส่รูปนะครับ หลังจากนั้นรอระบบเราอนุมัติให้เข้าไปในกลุ่มนะครับ เลื่อนลงมานะครับ จะมี คิว อาร์ คิว อาร์ Code ในการเติมเงินนะครับ ผมจะพยายามเพิ่ม คิว อาร์ Code ให้พี่ๆเรื่อยๆนะครับ คิว อาร์ Code ทุกอันนี้นะครับ สามารถสแกนเติมเงินได้เลยนะครับ ถ้าอันไหนเต็มก็ให้เติมให้เติมอันถัดไปได้เลยนะครับ เลื่อนมาด้านล่างนิดนึงนะครับ ผมก็จะเพิ่มคลิปการใช้งานของโปรแกรมพร้อมคำถามที่เจอให้เรื่อยๆนะครับ ลองดูนะครับว่าเเราขาดตรงไหนครับ แจ้งเราได้นะครับ เดี๋ยวผมพยายามอัพไปให้เรื่อยๆนะครับ ขอบคุณนะ